อันนี้ก็เหมือนเป็นบริเวณสนามกีฬาครับ มีเป็นอาคารพละเป็นแนว stadium ด้วยสำหรับ เตรียมพัฒน์นะ ก็เรียกได้ว่าเดินมาถึงขนาดนี้ขนาดก็ใหญ่พอสมควรครับผม ตึกเรียนส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 4 ชั้น อันนี้ครับให้ดูบรรยากาศริมคลองนะ มีต้นไม้ร่มเงาบางนี่คือเราได้เห็นความเป็นธรรมชาติที่ สวยจริงนะ จะทอดยาวไปเลยครับผม ว่าแล้วก็ ดื่มด่ำหน่อยนะ จะมีต้นกล้วยด้วยนะฮะบริเวณนี้ โอเคครับนี่ก็หลังอัฒจันทร์มาแล้วเขตเตรียมพัฒน์น่าจะสิ้นสุดประมาณนี้แหละฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ ทางเดินเลียบริมคลองเนี่ยฮะจะ ไปเชื่อมกับสถานีกลันตันของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้นะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนชุมชนครับ แต่เป็นคลองเนี่ยไม่ได้มีเรือสัญจรอะไรมากนักนะ ก็เป็นที่สัญจรทางน้ำด้วยเลยครับเด็กน่าจะเล่นน้ำได้ด้วยนะ เขาเรียกว่าน่าจะเป็นคลองข้างโรงเรียนเตรียมพัฒน์ก็ได้มั้งครับ นี่ครับก็โค้งไปเรื่อยๆนะ หมูหมาฝั่งตรงข้าม นี่ครับจะถึงโค้งแล้วนะ อันนี้ก็จะไปเชื่อมทางถนนศรีนครินทร์ได้ครับ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเห็นสถานีรถไฟฟ้ากลันตันของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับแล้วก็จะมีสะพานแยกไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย เห็นรถไฟฟ้าด้วยนะ อ๋ออันนี้เป็นบ้านคนต่างหากครับ เหมือนจะเป็นหมู่บ้านนะแต่สร้าง สะพานไว้ต่างหากนี่ก็ คงจะเป็นหมู่บ้าน อ่ะ ปิดกั้นเอาไว้ด้วย เรียกว่าเป็นบรรยากาศคลองครับที่หาได้ยากในกรุงเทพนะ นี่ก็จะมีนกอะไรด้วยครับเป็นสัตว์นานาชนิดที่บินผ่านครับ เป็นบรรยากาศที่ หาได้ยากในกรุงเทพครับ โอเคครับหลังออกจากคลองข้างโรงเรียนเตรียมพัฒน์มานะครับเราก็จะพบกับศูนย์การค้าธัญญาพาร์คครับ ก็จะมีเก้าอี้หลากหลายสีครับ แบบเป็นสัตว์แต่ละประเภทนะ ประดับอยู่ข้างหน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกลันตันครับก็เรียกได้ว่าเดินทางได้สะดวกนะ มีน้ำพุข้างหน้าแล้วก็มีผ้าบังแดดกันฝนครับ เป็นยอดแหลมที่เป็นเอกลักษณ์ครับผม ก็จะมีแบบการตกแต่งประติมากรรมอะไรหลากหลายรูปแบบครับอย่างไอ้รูปวงกลมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับลายดอกไม้ด้วยนะ โอ้โหขนาดสะดุดรูปดาวตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าตกแต่งได้ดีอยู่นะ แล้วก็เป็นต้นคริสต์มาสครับผมตรงนี้ ยกขึ้นสูงเพื่อมีอาคารจอดรถด้านล่างด้วยนะเนี่ย อ๋อนี่เป็นสวนสำหรับสัตว์นี่เองครับแสดงว่าห้างนี้ให้สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะ Pet Waste Station ครับ
ตัวเล็กจะร้อนไหมเนี่ย ไม่ร้อนค่ะ
อ๋อแล้วก็มีนกให้ดูด้วย โหถ้ามีเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยจะสุดกว่านี้อีกครับตรงนี้ แต่ก็เหมือนจะเป็นลานตกแต่งธรรมดานะ และน่าจะมีของขายอะไรแยกๆไปตามชั้นครับส่วนลานส่วนกลางก็จะเป็น ไม่ติดแอร์นะ มีส่วนท้าย
ศูนย์การค้าธัญญาพาร์คศรีนครินทร์ ขอแนะนำหน่วยงานให้บริการต่าง ที ทำพาสปอร์ตใหม่ ทำพาสปอร์ตด่วน ที่สำนักงานหนังสือเดินทางศรีนครินทร์ เปิดบริการประจำถึงวันศุกร์
แล้วก็มี
ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 18:30 น.ที่อาคาร B ชั้น
ลูกนกประดับอย่างนี้ด้วยนะ ตกแต่งเป็นธีมสัตว์ครับผม ลงบันไดเลื่อนไปก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วย
1 สำนักงานประกันสังคม พื้นที่มหานครพื้นที่ 8 เขตเทศบาล
ก็เรียกได้ว่าเฟียวฟ้ามีรับปะครับ
ตั้งแต่เวลา
ตรงนี้ด้วยนะ
8:30 น.ถึง 18:30 น.ที่อาคาร
นี่ครับมีปลาคาร์ฟด้วย
สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้า เขต 5 บริการสถานีการค้า และกองสำเนาเอกสารนิติบุคคล บริการลงทะเบียนก่อสร้างห้างหุ้นส่วน
โอเคก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับผมขึ้นมาอีกส่วนนะจะเป็นดาดฟ้าของห้างธัญญาพาร์คครับไอสนามเด็กเล่นที่เราซูมมาตรงหน้ากับลานปลาคาร์ฟครับก็จะเห็นจากตรงนี้ชัดเจนเลยนะ ข้างใต้ต้นไม้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนครับ นี่ครับก็เห็นสถานีรถไฟฟ้าได้อย่างชัดแจ๋วนะแล้วก็ตึกสูงบริเวณชานเมืองไปถึงในเมืองครับผม ก็จะมีลานให้วิ่งเนี่ยนะก็สามารถมาออกกำลังกายกันได้ครับ เดี๋ยวเรา เข้าที่ร่มกับ พื้นที่ที่เขาให้ใช้ก่อนนะ ก็พื้นที่ดาดฟ้าเนี่ยเราก็จะสามารถมองเห็นไปจนถึง ห้างด้านล่างได้อย่างชัดแจ๋วครับผม ลมเย็นสบายครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีพื้นที่แจ่มๆอย่างนี้ด้านบนด้วยนะ นี่ครับก็จะเป็นร่มครับข้างบนนะ ก็คอยกัน อากาศร้อนนะฮะ มองไปข้างหลังก็พื้นที่ขายส่วนกลางครับก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ตึกก็จะมีหลายส่วนนะ มองไปถึงฝั่งของสุวรรณภูมิมันยังได้เลยนะครับผม แต่เหมือนพื้นที่ดาดฟ้าที่เปิดให้เรา เข้าใช้ได้ก็จะมีแค่ส่วนนี้แหละครับ ยาวใช่เล่นนะเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นเขตหัวหมากนะครับ Airport Link นี่ครับก็จะเป็นลานยกขึ้นยกลงนะ แล้วก็สามารถไปดู แล้วก็ต่อกับข้างในครับก็เป็นการตกแต่งที่ค่อนเชื่อมหลายอาคารเข้าด้วยกันครับผม ในชั้นดาดฟ้าแห่งนี้นะ นี่ครับมุมนี้ นี่น่าจะเป็นมุมขายเลยนะฮะของธัญญาพาร์คเนี่ยฮะ เพราะว่าเห็นตึกของกรุงเทพได้แบบ เป็นกำแพงเลยนะ ก็จะเป็นย่านพวกพระรามเก้าอโศกพวกนี้ครับ แล้วก็มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเด็กขึ้นมาเล่นไหมนะตอนเย็นๆเนี่ยครับ นี่ครับอันนี้ก็จะต่อกับ ลานจอดรถครับก็เรียกได้ว่าเป็นวงกลมนะเดินเชื่อมๆกันไป มันจะมีสระน้ำด้วย อันนี้ก็เข้าโซนสนามหญ้าแล้วครับ ว้าวอันนี้เขากำลังน่าจะทำอยู่นะเนี่ย เห็นรถไฟฟ้าเห็นสถานีรถไฟฟ้าชัดเจนครับฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นโซนห้ามเข้านะ โหถ้าไม่มีติดป้ายธัญญาพาร์คนี่วิวตึกสูงตัวนี้อลังการมากนะ โอเคครับก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับสวนลับดาดฟ้านะ Rooftop Park ธัญญาพาร์คครับ นี่ครับเชื่อมกับต้นคริสต์มาสด้านหน้าแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะไปตรงลิฟต์ครับจะเป็นทางลงลิฟต์แล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะ